โสแต่ว่าไปไหนเนี่ย
อ๋อแต่ว่าไปไปส่งปะนานไปเอารถรถยนต์ปะนานเสียรถลุรถเสียอยู่อู แล้วก็เพิ่นนัดไปเอาข้าก็เลยไปส่งปะนานไปเอารถที่อู
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเราไปไหนต่อ
แล้วก็ไปส่งปะนานไปวัด
โอ้ก็ส่งป้านานไปที่อู่แล้วรู้อย่าได้ไปวัด
อ๋ออ๋อคือไปถึงอู รถปะนานน่ะเพิ่นซ่อมบ่เสร็จเออปะนานก็เลยขอข้าไปส่งไปวัดเนี่ยค่ะข้าก็เลยเอาปะนานไปส่งวัดแต่ว่านะ
อ๋อกะ
เสียเวลาหน่อย
อ๋อแล้วหลังจากนั้นไปไหนแฮม
อ๋อ พอไปถึงวัด ตุ๊ลุงท่านพระครูอ่ะว่าสบาย
อืม
อืมหมอนัดเรื่องเบาหวงเบาหวาน ขอไปส่งไปหาหมอโรงยา รถปนานรู้เนาะ
อืม
ข้าก็เลยต้องได้ไปส่งอันตุ๊ลุงไปโรงยาเอกอ่ะ
อืม อ๋อแล้วหายไปตัวห้อง
ก็ปนานก็ไปโล
อืม
ไปเป็นกู้กันมีข้าเป็นคนขับมีปนานมีตุ๊ลุงไปด้วยกัน
อ๋อตึงตู้อีเนาะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นไปไหนแฮม
หลังจากนั้นก็ เสร็จแล้วก็พลิกมาส่งตุ๊ลุง ที่วัด
อืม
อืม
อ๋อไปกุ๊กกุ๊กกะกะแต่โอ้บัดลื่นบัดไหลแต่กำอู้แต่ อ๋อส่งตู้มาเรียบร้อยแล้วก็ไปไหนต่อ
ไปส่งปนานไปที่อู่แฮม
อืม
ไปดูรถเปิ้นนัดเอารถ
แล้วแล้วล่ะ
บัดแล้วสักกรรมอ่ะ
อ๋อมาแล้วสักกำ
ช่วยกันคนบ้านเดียวกันเนาะเสียเวลาเป็นวันมุ่นเนี่ยแต่ว่านะ
อ๋อ โอ้มาได้เวียกได้การอย่างสักอย่าง
เออ
อ๋อ โอ้ ป้านาน ป้านานอ๋อมาพอดีกะ ไม่ให้ก่อนเจ้าป้านาน
นั้น
โอ้อย่างกันแน่เนี่ย
นั่งอู้กันสักกำมาสิไปไหนตังใดมาแว่นี่ก่อนแว่นี่ก่อน
ก็ห่อนะเตียวไปเตียวมาเนี่ย อู้อย่างการนี่นี่
อู้กันไปเลยเปยนะกะ
ฮะ
เออเนี่ยป้านาน
เนี่ย
แต่ว่ารถลุกะ
รถไถอย่างใดนี่
รถป้านานนะกะ
ก็ตะว่า
เออแม่นแล้วรู้
รถปนานรู้อ่ะ
เออเออแม่นอะ
อ๋อผ่านขนาดโอ้อันนี้ได้สูสารอย่างน่ะ
อ๋ออ๋อสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
อ๋อ
หน้าต่าง
เออแล้วก็อันรถลุเข้าอู่อีเนาะ
แม่นะกะ
แล้วก็แล้วว่ะ
เลี้ยวอยู่รู้
อ๋อ
เลี้ยวกะ
โอ้ก็แล้วอ่ะที่ผมไปส่งปนานนั่นนะ แม่นข้าไปส่งแล้ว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 ก็อันมัน
เออแม่นะ มันซ่อมน่ะซ่อมได้ละ
อืม
ออกมาได้สักต่อได้เนี่ยสองสามเก้าเนี่ย
อืม
รถดับ
ไปเข้าอูอย่างเก่า
เออเอาไปคืนเก่า
ถ้าถามเปิ้ลไม่จะถามตัว
เออ อืม
มันปีเข้ามาอู่ยังเก่ากะ
เออเอาไปละมันมันดับรู้ปะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นไปไหนต่อน่ะนี่ใดน่ะ
เขาปิกบ้านนะกะ
ฮะก็ติโอ้ก็ปิ๊กบ้านติดไหนฮั่น
อ๋อ ไปไปวัดไปบ้านตุเจ้าบ้านตุเจ้า
วัดเจ้าวัดตุลุง
อ๋อวัดตุลุงวัดตุลุง
ป้าหนาน
อ๋อไปเจ้บ้านตู้เจ้าวัดตุลุง
วัดตุลุงไปวัดตุลุง
เออ ป้าหนานที่กั้ง
อ๋อแล้วก็ไปวัดตู้บ้านตุลุงโอ้วัดตุลุง
เออวัดตุลุง
อืม
แล้วก็ไปนี่อย่างน่ะ
อืม ก็ไปฮับตุลุงไปบ้านศพอ่ะ
ฮะฮะไปบ้านโซกะ
เออ แม่น
ก็ที่ไหนปูนี่ว่าไปหาเอาตู้ไปหาหมอย่า
ไปไปจะใดตู้มันจะเป็นอย่างสักอย่าง
โห บ่เป็นอย่างสักอย่างอย่างใหญ่เนี่ยอู้บ่ตรงกันนะเพราะนานบ่ไปเจ้าว่าตู้เป็นอย่างรู้ฮะแล้วสูมาอู้อีหมายความว่าใดนี่
ป้าหนาน ป้าหนานลืมก้า
ฮะเพราะนาน
ฮะ
ตู้บ่เจ้ได้ไปโรงยามันก็
มาไปจะใด
ไปงานศพมันก็
ไปงานศพ
ฮะ
ก็
บ่
ตู้มันจะเป็นอย่างรู้
อุ้ย ฮะ
โอ้นั่น
ปูขวัญสูนี่มันใส่ความตู้หาว่าตู้เป็นเบาหวานนี่วะโอ้
เออ
มันอยากไปเลยเนอะฮะ
อู้กันอิ่มบังหูเรื่องแล้วเนอะไปละ
บอกป้าหนาน
ฮะ
บ่ไปจ่วยกันสักหน่อยอ่ะ
โอ้
อ๋อ
อันเรื่องอันนี้นะเรื่องไผ่ลงมันหูไผ่หูมันไปแล้วเนอะ
หันก็ปูขวัญสูนี่นะมันอู้ไหนมันมีหั่นอ๋อแปลงกำเส
เฮ้ย กระเป๋าล่าไปในรถเขยก็
อะยังหาหมอยล่ะ กระเป๋าไงล่ะ
ก็แต่ว่าเคยไปล่าไปดูหนังแล้วแต่ว่าปี้ไปไหน
มาไปไหนรู้
โอ้ก็ล่าว่าจะจวนปี้ไปแล้วเคยก็ว่าปี้บ่ว่าง
ฮะเป็นว่าแต่ว่านี่สู่เขาป้ากับไปพอนางกะปูขวัญปูขวัญกูบอกว่างกะมึงจู้ยี่กะฮะปูขวัญปูขวัญมึงมีไหนปูขวัญฮะมีไหนอืมนอนอนอมึงจู้กันยี่กะเดี๋ยวเตอะ